สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์นะครับในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมกราคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีไปได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอิทธิพลของการย้ายดวงดาวกันก่อนนะครับ ที่มีผลต่อชาวกันย์ลัคนากันย์ จะมีดาวอังคารและก็ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีนะครับ ส่วนดาวอังคารจะมีการโคจรเสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วในภาษาโหรนะครับ ส่วนดาวศุกร์จะมีโคจรพักองศา ก็คือการถอยหลังนั่นเอง ดังนั้นดาวสองดวงนั้นโคจรผิดปกติในช่วงของครึ่งหลังนี้ทั้งสองดวงเลย เดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ อิทธิพลของชาวกันย์นะครับ ลัคนากันย์จะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลข 4 ได้โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุ และเป็นตำแหน่งประด้วยทำให้ชาวกันย์ลัคนากันย์นั้นได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ การที่ดาวพุธนั้นเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์แปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีจากคนในครอบครัวนะครับ แต่มันก็อาจจะมาพร้อมกับความขัดแย้งได้ด้วยเช่นกัน อิทธิพลของดาวพุธนั้นโคจรเป็นอุดมเกณฑ์และเป็นประแปลว่าเราก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนจากคนในครอบครัวนะครับ และก็การก่อร่างสร้างตัวของตัวเราเองให้เป็นปึกแผ่น ให้เกิดความสำเร็จ แต่มันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่ง แล้วดาวพุธเนี่ยพักองศาอยู่ก็ค่อยๆเดินหน้าแล้วทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับมามีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น แต่นัยสำคัญนั้นคือในช่วงประมาณวันที่ 16 มกราคม ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่ต่อสู้เนี่ยจะโคจรเข้ามาทับกับดาวพุธเห็นไหมครับ ก็จะทำให้ชาวกันย์ลัคนากันย์จะต้องระมัดระวัง เพราะว่าดาวอังคารนั้นมาจากเรือนสหัชชะและมาจากเรือน มรณะ เวลา ที่ดาวอังคารมาทับเนี่ยอาจจะต้องเกิดในลักษณะของการมีปากมีเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง เพราะดาวพุธนั้นเป็น ในเรื่องของคำพูดคำจา ส่วนอังคารนั้นเป็นอารมณ์ความรู้สึกการปะทะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังการมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัว มีปัญหากับคนในครอบครัว ความมั่นคงของชีวิตนิดหนึ่งนะครับ แต่ถามว่ามันใหญ่โตไหม มันอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยควบคุมสถานการณ์ได้แค่ไหน ตัวเราเองไม่ใช้อารมณ์มากแค่ไหน ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจเนี่ย บางทีแล้ว ปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆหรือไม่เกิดเลยก็ได้การที่บอกว่าทำไมมันถึงเกิดเล็กๆน้อยๆเพราะว่าการที่เราบางทีเราพูดอะไรไปบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดอะไรที่มันเป็นเนกาทีฟแต่เขาอาจจะคิดว่าเราพูดแบบนี้เหมือนเขาเข้าใจผิดไปเองอะไรแบบนี้มันเลยทำให้ความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่คุณกับเขามีความรู้สึกกับคนในครอบครัวมันอาจจะมีปัญหามีปากเสียงกันหรือคิดกันคนละแบบคนละทางกันก็ได้เช่นกันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่ว่าบางทีแล้วเราอาจจะมีปัญหากับเขาเพราะว่าเราอาจจะต้องไปแบกรับภาระบ้างกับในเรื่องของคนในครอบครัวจึงมีปัญหาเข้ามากระทบบ้างประมาณนี้นะครับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยได้เพราะดาวอังคารนั้นมาจากเรือนมรณะมรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงเมื่อโคจรมาทับเรือน พันธุที่แปลว่าเรือนแห่งความมั่นคงแล้วก็ในเรื่องของหลักทรัพย์ และก็ในเรื่องของบ้านช่องแปลว่าเราจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทางก็ได้เช่นกันนะครับและระมัดระวังในเรื่องของการขับรถขับลาบ้างนะครับอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้บ้างก็ไม่มากก็น้อยอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเองถ้าเราไม่ใช้อารมณ์มันก็อาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์นั้นน้อยหรือไม่เกิดเลยก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาวกันย์กันบ้าง การเงินของชาวกันย์คือราศีตุลครองด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรไปเป็นเทวีโชคนะครับอยู่ในช่วง 1-19 มกราคม หลังจากนั้นดาวศุกร์นั้นจะโคจรถอยหลังมาที่ราศีธนูเป็นมหาจักรแล้วพักองศา เอาตอนที่ดาวศุกร์นั้นอยู่ในราศีมังกรเป็นเทวีโชคกันก่อนช่วงประมาณ 1-19 มกราคม การที่ดาวศุกร์นั้นอยู่ในตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าชาวกันย์ลัคนากันย์มีโอกาสที่จะมีรายได้ค่อนข้างดีนะมีรายได้เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำการหารายได้หลายช่องทางมากขึ้นมีไอเดียในเรื่องของการแสวงหารายได้มากขึ้นแต่มันอาจจะมีความกดดันมีความเครียดบ้างกับการหาเงินนะครับหรืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนสักนิดหนึ่งเพราะดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวภพวินาศโคจรเข้าสู่ราศีมังกรไปร่วมกลุ่มกับดาวเสาร์ร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์นะครับไม่ใช่ร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์เนาะเข้ากับศุกร์เสาร์อาทิตย์รวมกลุ่มกันอยู่ในเรือนปุตตะมันแปลว่าอารมณ์ความรู้สึกของเรามันไม่หยุดนิ่งเพราะเป็นคู่ธาตุไฟด้วยคู่ขัดแย้งด้วยมันเลยทำให้คุณกับ ในเรื่องของ การติดต่อการสื่อสารกับบุตรหลานบริวารอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้บ้างร้อนอกร้อนใจกับบริวารร้อนอกร้อนใจกับลูกน้องนะครับมีปัญหาความอึดอัดใจกับ คนใต้บังคับบัญชาบ้างแต่ถามว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โตไหมไม่ค่อยส่วนมากเรื่องใหญ่โตมันจะเกิดในเรื่องของ ญาติพี่น้องมากกว่าอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะครับ ทีนี้ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยร่วมกลุ่มกันตรงเนี้ยเกาะกลุ่มกันแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ยต้องดำเนินชีวิตโดยการแบบไม่ประมาทนิดหนึ่งหลังจากนั้นดาวศุกร์จะถอยหลังลงมาที่ราศีพันธุนะครับมันก็จะทำให้ลักษณะของความอึดอัดใจตรงนั้นเนี่ยคลายลงไปแต่มันอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งการเงินเป็นมหาจักรแปลว่าต้องวิ่งเต้นหาเงินหาทองแต่จะประสบความสำเร็จดีนะครับแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับการมีปากมีเสียงกับคนอื่นอย่างที่บอกไปข้างต้นด้วยเช่นกันนะครับ โดยภาพรวมแล้วการเงินค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีแหละถ้ามันไม่มีปัญหากับบุคคลอื่นนะครับแล้วการเงินถอยหลังเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังอีกนิดนึงคือบางทีการเงินของคุณที่มันมีโอกาสที่จะได้เนี่ยมันอาจจะติดขัดหรือสะดุดไปบางจังหวะนะครับแต่โดยภาพรวมเดี๋ยวมันโคจรเดินดีมันก็จะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเงินมันอาจจะแบบขาดสภาพคล่องไปในบางครั้งก็ต้องเหลือเงินไว้บริหารจัดการไว้อีกก้อนหนึ่งก็อาจจะดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวกันย์ลัคนากันย์นะครับดาวการงานของคุณคือดาวพุธนะครับเพราะดาวเมถุนคือดาวการงานโคจรไปอยู่ในเรือน ธนูนะครับพักองศาอยู่ตอนนี้ได้โคจรเดินหน้าแล้วทำให้งานต่างๆที่มันติดขัดมันสะดุดนะครับหรือบางทีแล้วเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยบางทีแล้วเราแบบจะได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงได้การโยกย้ายมันดูติดขัดมันดูเงียบมันดูเหมือนแบบไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ในช่วงจังหวะหนึ่งแต่ตอนนี้ดาวเดินดีแล้วแสดงว่าสิ่งที่คุณคาดหวังคาดหมายไว้เนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วมันสามารถที่จะเป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้นอยากจะได้และปรารถนาแล้วนะครับการงานจะโฟลว์มากขึ้น นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีในเรื่องของรายได้การเงินการงานต่างๆนั้นจะประสบความสำเร็จแต่คุณต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะดาวพุธเนี่ยโคจรกุมกับดาวอังคารอย่างที่บอกไปแล้วเป็นดาวคู่ปากเสียงกันการงานของคุณเนี่ยอาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกับคนในที่ทำงานนะครับแล้วก็ทะเลาะกันกับในเรื่องของ ความมั่นคงของตัวคุณเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเกิดผลผิดพลาดแล้วก็เสียหายบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าเราใช้อารมณ์นะครับเพราะว่าดาวมรณะมันก็มากลุ่มกับดาวพุธที่เป็นดาวการงานมันอาจจะเกิดลักษณะของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการงานเกิดขึ้นแล้วดาวการงานเนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์แปลว่างานจะเยอะนิดนึงแต่ มันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้กับตัวคุณนะครับว่าคุณมีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาแล้วมันจะจบไปแล้วสามารถเริ่มต้นใหม่ที่ดีแล้วคุณจะได้ในเรื่องของความมั่นคงกับในเรื่องการงานแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับฐานเงินเดือนเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยเช่นกันการงานก็จะพัฒนาต่อยอดไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้าง อิทธิพลความรักความสัมพันธ์นะครับของชาวกันย์ก็คือราศีมีนของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรอยู่ที่ราศีกุมเป็นภพเรือนอลิ ดาวความรักตกอริจะต้องระมัดระวังนิดนึงคือใครที่มีการแต่งงานแล้วคู่ครองคนรักจะเจ็บป่วยนะครับข้อที่2คู่ครองคนรักอาจจะนำพาปัญหาอุปสรรคมาให้เราต้องแก้ไขช่วยประมาณนี้หรือเราต้องไปแบกรับปัญหาช่วย คนในครอบครัวของคู่ของเราอะประมาณนั้นนะครับอันนี้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรืออาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันถามว่าหย่าไหมมันอยู่ที่ดวงชะตาอีกนิดนึงถ้าจะหย่ามีโอกาสหย่าได้นะวงเล็บถ้ามีดาว คู่ต่อสู้อยู่ที่ราศีกุมมีโอกาสหย่าร้างได้แต่โดยภาพรวมแล้วอาจจะแค่ละหองละแหงยังไม่หย่ากันหรอกส่วนมากที่หย่าจะต้องมีดาวพื้นดวงมีดาวตั้งรับอยู่นะครับเช่นอาจจะเป็นดาวเสาร์นะครับหรือดาวราหูอยู่แบบนี้อาจจะทำให้เกิดการหย่าร้างกันเกิดขึ้นได้บ้างนะครับหรือดาวอังคารอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เกิดการหย่าร้างได้บ้างแต่ว่าถ้าเป็นดาวอื่นๆก็อาจจะไม่ได้ทำให้เกิดการหย่าร้างขนาดนั้นอาจจะทำให้เกิดปัญหาหรือการละหองละแหงใจกันนิดนึงนะครับคิดต่างเห็นต่างหรือมีปัญหาที่ต้องจัดการต้องแก้ไขบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบมีปัญหา third party ในบางคนนะครับหรือมีปัญหาความไม่เข้าใจกันทัศนคติดูเหมือนไม่ลงรอยกันเริ่มมีปัญหาในเรื่องของความคิดต่างๆนั้นเริ่มสวนทางกันอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะมีโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นได้บ้างดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องบริหารจัดการเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ดีหรือเราพยายามมองในมุมบวกให้มากปรับมุมมองให้เยอะอีกนิดนึงสำหรับชาวกันย์นะครับปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ชาวกันย์ลัคนากันย์สามารถแก้ไขได้และระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงมีการทะเลาะกันบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคนในครอบครัวนะครับแล้วก็ลามบานปลายไปถึงคู่ครองคนรักของเราหรือคู่ครองคนรักของเราอาจจะมีปัญหาแล้วทำให้เราต้องเข้าไป มีปัญหาร่วมกับคนในครอบครัวด้วยก็ได้เช่นกันปัญหาสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นหลายแบบหลายประการเพราะอริมันแปลว่าอุปสรรคหมายถึงปัญหาหมายถึงในเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินก็ได้หรือความคิดต่างเห็นต่างรวมไปถึงในเรื่องของการแบกภาระความที่เหมือนแบบไม่เหมือนกันแล้วเราต้องไป support ช่วยเหลือคู่ในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยชาวกันย์ลัคนากันย์ต้องอดทนจนกว่าจะถึงประมาณเดือนเมษายนนะครับดาวพฤหัสบดีจะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีมีนเป็นเกษตรบดีเล็งลัคนาแล้วได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยและได้ความรักที่เกิดความมั่นคงดังนั้นเนี่ยเงินรถบ้านความรักมาพร้อมกันเลยสำหรับชาวกันย์นะครับก็รออีกสักนิดหนึ่งแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ